Sayamudin.
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Official สรุปผลกีฬา ฟุตบอล FA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ วูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 บาร์นลีย์แพ้ให้กับเชลซี 1-0 ผลการจับสลากประกบคู่ FA คัพรอบ 8 ทีม เอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ บอร์นมัธพบกับเซาท์แฮมป์ตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเชลซี ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ